ขึ้นภาษีอลูมิเนียมเนี่ยมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทะลุหมื่นเหรียญต่อตันอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ในเชิงของราคาหุ้น OSP เนี่ยผมลงมาเยอะพอสมควรแล้วแหละนะ ส่วนอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาษีโลหะเนี่ยที่คุยกันไปช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์คือบอกว่าจะทำ
อืม
อันนี้ก็ confirm ว่าเซ็นเรียบร้อยนะครับขึ้นภาษีอลูมิเนียมเนี่ยจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Trade War ก็ถือว่า confirm เรื่องของการยกระดับสงครามการค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้อย่างข่าวหน้าหนึ่งเองก็ยังพูดถึงเลยว่าเดี๋ยวเหล็กจีนเนี่ยมันจะไหลเข้ามานะซึ่งจีนนี่ก็จะเป็นเหล็กที่ราคาเขาก็ค่อนข้างจะถูก
<chuckles> ใช่ อืม
อยู่แล้วนะเราก็แข่งกับเขาไม่ค่อยได้นะครับถ้ามา dump ตลาดในไทยเนี่ยก็อาจจะกระทบแต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แย่กับคนที่เป็นอสังหาไหมพี่มนต์ที่เป็น developer เนี่ยเพราะเขามันไม่ใช่เป็น cost ของเขาไหม
ใช่ครับ
มันลด cost ของเขาด้วยซ้ำ
เพราะว่าน่าจะ น่าจะหาซัปพลายเออร์ได้มากขึ้น อะไรเงี้ย เพราะว่าส่งออกเข้าไป ยู เอส น่าจะน้อยลงนะครับ มันน่าจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็แอบคนอย่างที่คุยกันเมื่อวานแหละว่าแอบเซอร์ไพรส์นิดนึง เพราะว่าหลายๆอย่างมันก็เป็นต้นทุนที่สหรัฐเนี่ยใช้อยู่ค่อนข้างเยอะนะ อย่างอุตสาหกรรมรถยนต์เขาหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้พวกเหล็กพวกอลูมิเนียมอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ เขาก็ยอมที่จะขึ้น แล้วก็จะเห็นภาพของการที่ว่าคุณทรัมป์เนี่ยคือเขาไม่ได้สนเรื่องของต้นทุนอะไรแบบนั้นเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่าต้องการที่จะทำให้ เนี่ยไอ้ภาษีเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่เขาตั้งใจทำจริงๆนะครับ อันนี้ก็เห็นภาพในขณะที่ตัวเองโดนเอฟเฟกต์นะ ก็ยังยอมขึ้น ก็ต้องรอดูต่อไปว่าไอ้ sector อื่นๆตามมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ
ครับ อันนี้แค่ตัวแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีกลุ่มโลหะนะฮะ
อืม
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งที่รออยู่คือ reciprocal tariff นะครับ
ใช่
ก็ยังกังวลกันอยู่ ส่วนราคาทองแดงเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมว่ากลุ่มโลหะนี่พุ่งหมดเลยนะ อย่างทองเองก็
อืม
new high อ่า ทองแดงก็พุ่งตามเหมือนกันนะครับ ก็คงจะเป็น sentiment เรื่องที่คุณทรัมป์ขึ้นภาษีโลหะเนี่ยแหละ
อืม
ถึงแม้จะขึ้นเหล็กกับตัวอลูมิเนียมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับทองแดง แต่ตอนนี้เนี่ยราคาพุ่งมา ห้า วันติดได้มั้งนะฮะ ก็ทะลุหมื่นเหรียญต่อตันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
ถ้าจำกันได้เนี่ยมันมีจังหวะขึ้นไปหมื่นเหรียญเร็วๆ หมื่นกว่าเหรียญเลยนะ ตอนนั้นพีคแถวๆ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
ผมก็มี alert alert นิดนึง ถ้าเกิดมันขึ้นสูงนานเนี่ยมันอาจจะกระทบหุ้นอย่าง เค ซี อี
ใช่
แต่ว่าพอดีมันขึ้นไปไม่นาน มันลงทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวปกติตัว raw mat ที่เขาอยู่ในคลังสินค้า inventory เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ได้สัก สาม เดือน
อืม
พอมันขึ้นไปไม่นานเนี่ยก็เลยไม่ได้กระทบกับ เค ซี อี เท่าไหร่นะครับในเรื่องของตัวราคาทองแดง อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงละ เพราะว่าเริ่มเห็นพวกราคาทองแดงเนี่ยปรับขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม แต่ก็กดดันว่า เค ซี ที่เราเพิ่งอัปเดตไปก็มันมีเรื่องของ เอ่อ ยอดทางด้านของการขายด้วยที่มีปัญหาเนี่ย เพราะว่าลูกค้าหลักของเขาก็คือกลุ่มยุโรป auto อะไรเงี้ย ซึ่ง auto ก็โดนจีนถล่มอยู่เนี่ย ก็ทำให้การยอดสั่งซื้ออะไรต่างๆมันก็หดตัวลงไป แล้วเจอ cost ที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็เรียกว่าก็ช่วงนี้ก็คงยังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับ เค ซี เท่าไหร่
ส่วนราคาอลูมิเนียมเองเลยเนี่ยไม่ได้ขึ้นแรงเท่าตัวทองแดงนะครับ
อือฮึ
แต่ก็ปรับขึ้นเหมือนกัน ถ้าดู สอง วันที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นครับ ถ้าดูเมื่อคืนก็บวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบสอง เหรียญ
อืม
ถ้าทะลุ ทะลุแถวๆประมาณสัก สองพันแปดร้อย เมื่อไหร่ก็คือว่า New High เลย เพราะว่าไอ้ High ตรงนี้ไม่ได้ทะลุมานานแล้วนะครับ
อืม
ก็น่าจะกระทบผู้ผลิตในไทยเหมือนกัน
ใช่
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดื่ม
พวกเครื่องดื่ม อืม
นะครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปอัปเดตกับทางผู้บริหารดูว่าการขึ้นภาษีของสหรัฐเนี่ยในเชิงหนึ่งก็อาจจะเป็นเชิงบวกได้นะเพราะว่าทำให้อลูมิเนียมในตลาดโลกอาจจะ oversupply หรือเปล่าในในช่วงระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็แบบเข้าไปสหรัฐน้อยลงก็ต้องมาขายที่ประเทศอื่นๆซึ่งรวมถึงเราด้วยเนี่ยถูกลงหรือเปล่านะครับก็ต้องรอลุ้นกันเหมือนกันนะครับ
ครับ ยังไงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพยายามมอนิเตอร์ให้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิด sentiment ราคาอลูมิเนียมมันปรับขึ้นจริงเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็น
อืม
negative สั้นๆกับ OSP ได้นะครับแล้วจริงๆ
อืม
เมื่อกี้ก็แอบสูงนิดนึงนะ สำหรับตัวอลูมิเนียมไม่ได้อยู่โซนล่างเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ก็ OSP หลังๆเนี่ยเขาจะมีเพิ่มตัวที่เป็น เอ่อ เป็นตัว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กระป๋องนะ
อืม
ที่เป็นแบบซ่า อ่า ถ้า ถ้าใคร ใครตามผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะรู้ดีว่าตัวนี้จริงๆยอดขายเร่งตัวได้ค่อนข้างดีเพราะว่าจับมือกับ
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ใน YouTube ผมจำชื่อไม่ได้ เอ่อ
คอลัน
อ่า คัลแลน คุณคัลแลนนะครับ อ่า อันนั้นก็ถือว่าขายดี
อันนั้นกับพี่จอง <chuckles>
เหมือนกัน อ่า แล้วก็พี่จองนะครับ ก็นั่นแหละ ก็มีเลยคิดว่าตัวต้นทุนอลูมิเนียมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในต้นทุนเขาเหมือนกันครับ ผมว่าจับตาตรงนี้ให้ดี ยังไงเดี๋ยวจะพยายาม
อืม
track ให้ทุกวันนะครับ ถ้ามีขึ้นทะลุ new high เนี่ยก็จะมา alert กัน แต่ในเชิงของราคาหุ้น OSP เนี่ยผมว่าก็ลงมาเยอะพอสมควรแล้วแหละนะครับ ก็ขนาดเรา downgrade แล้วเนี่ยจาก ยี่สิบสาม เหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ในเชิงของ valuation ราคาเหมาะสมเนี่ย แล้วปรับเป็นถือนะครับ มันร่วงเร็วมากจน upside เนี่ยมันจะ
<chuckles>
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เอ่อรอดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดราคาอลูมิเนียมไม่ได้ขึ้นเป็นอย่างที่พี่มนต์บอก อาจจะเป็นในทางตรงกันข้ามก็ได้ว่า
อืมใช่
เอ่อ supply มันไหลเข้าไปใน ยู เอส ไม่ได้ เพราะว่าเอ่อเขานำเข้าน้อยลง เพราะว่านำเข้าแล้วมันแพงเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไหลเข้ามาทางอื่น ทำให้ดัมราคาฝั่งของเอ่อเอเชียก็ได้นะครับ
อืมใช่
ก็อาจจะดีก็ได้ ก็ติดตามกันนะครับ OSP ผมว่าก็เป็นหนึ่งใน watch list เหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากจะดูดูหาหุ้นแบบ bottom fishing นะ เพราะว่าลงมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ
อืม ครับ